มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บนหลวงพ่อสมหวัง ให้ขายที่ได้หอบหัวหมู หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หัวแก้บน คนเรานะคะ อยู่ได้ด้วยความหวังและการหาที่พึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หรือว่าการบนบานศาลกล่าวเมื่อสมหวังสมดังตั้งใจก็จะกลับมาแก้บน เหมือนเรื่องราวต่อไปนี้นะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดกลางบางพระ ตำบลบางพระ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ที่เดินทางมาแก้บนกับหลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดกลางบางพระนะคะจำนวนสองราย โดยรายแรกก็คือนางสาวภัทรวดีอายุ สามสิบห้า ปี ซึ่งเป็นชาวกทมค่ะนำหัวหมูจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หัวพร้อมด้วยไข่ต้ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ฟอง ประทัด สองหมื่น นัดนะคะ มาแก้บนค่ะ สอบถามเบื้องต้นนางสาวภัทรวดีเป็นผู้โชคดีบอกว่าขายที่ดินมานานแล้วแต่ว่าขายไม่ได้ เมื่อมาบนกับหลวงพ่อสมหวัง แล้วก็มีคนมาติดต่อขอซื้อได้กำไรหลายล้านบาทนะคะ จึงเชื่อว่าหลวงพ่อสมหวังบันดาลประทานพรให้ จึงทำตามสัจจวาจานำหัวหมู หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หัวไข่ต้ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ฟอง และนำประทัดมาแก้บนดังกล่าวค่ะ ส่วนรายที่สองเป็นครอบครัวของนายกิตติคุณนะคะ อายุ สามสิบห้า ปี ชาวนนทบุรี นำไก่ต้มจำนวน เก้าสิบเก้า ตัวมาแก้บนนะคะ โดยนายกิตติคุณเปิดเผยว่าตอนแรกทำธุรกิจค้าขายออนไลน์ทั่วไป แต่ว่ามาขอพรกับหลวงพ่อสมหวัง ขอให้กิจการใหญ่โต จนขั้นเปิดบริษัทได้ วันเวลาผ่านไปเพียง สอง ปีเห็นผลทันตาค่ะ สามารถเปิดบริษัทได้จริง วันนี้จึงถือโอกาสชักชวนพนักงาน ร่วมกว่า สิบ ชีวิตมากราบไหว้หลวงพ่อสมหวัง แล้วก็นำไก่ต้ม เก้าสิบเก้า ตัวนะคะ มาแก้บนด้วยค่ะ สำหรับหัวหมู หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หัวพร้อมด้วยไข่ต้ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ฟอง ประทัด สองหมื่น นัดนะคะ รวมไปถึงไก่ต้มอีก เก้าสิบเก้า ตัวที่นำมาแก้บน เจ้าหน้าที่จัดวางไว้ใส่ถาดวางเรียงรายจนเต็มพื้นที่อย่างสวยงาม มีพราหมณ์เป็นผู้ประกอบพิธีบวงสรวงเทพเทวดาฟ้าดินนะคะ หลังเสร็จสิ้นพระครูศรีสุตากรประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ พร้อมมอบวัตถุมงคลกลับไปบูชา ซึ่งสิ่งของแก้บนดังกล่าวทั้งหัวหมู หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตัว ไข่ไก่ต้มรวมทั้งไก่ต้มอีก เก้าสิบเก้า ตัวนะคะ ทางเจ้าภาพไม่ได้นำกลับนะคะ แต่มอบให้ทางวัดทั้งหมดค่ะ พระครูศรีสุธากรจึงได้นำแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดินทางมาทำบุญได้ทานกันอย่างทั่วหน้านะคะ ส่วนไก่ต้มก็มีเจ้าหน้าที่มาสับใส่กล่องอย่างดี เพื่อนำแจกจ่ายชาวบ้านที่มาทำบุญเช่นกันค่ะ ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับผู้ที่มาแก้บนในครั้งนี้นะคะ ที่ได้นำหัวหมูไก่ต้ม แล้วก็ไข่ต้มนะคะ แจกจ่ายประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ จากนั้นร่วมกันจุดประทัดถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ ได้เลขหางประทัดจำนวนสองหาง ซึ่งปรากฏเป็นหมายเลข สี่หนึ่งสี่ แปดหก และ แปดหนึ่งห้า หกสอง ประชาชนนักเสี่ยงโชคเดินทางมาทำบุญขอถ่ายรูปเลขหางประทัดเพื่อไว้ลุ้นโชคค่ะ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ